สวัสดีครับ ผมเพชรเรณู เกียรติทองยศครับ
เรานี่ชกมวยมาจริงๆ รวมทั้งหมดเท่าไหร่ละ
23 ไฟต์ครับ
23 ไฟต์นะ ถ้าไปบอกคนอื่นเขาไม่เชื่อนะ แต่พี่เชื่อเพราะว่าเจอกันตลอดนะ สามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์ได้
สองไฟต์
สองไฟต์นะ ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
119 ครับ
119 วันนี้ก็
119
เมื่อเช้ามาเกินไหม
มาเกินจุด 3 ครับ
ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จรวมๆ
2 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์ได้นะ เรามวยไง มวยหมัดหรือเข่าหรือว่ายังไง
ก็
แล้วแต่
แล้วแต่สไตล์ครับ
มั่วมั่งอะไรมั่ง แล้วแต่ใครมายังไงไปอย่างนั้น วันนี้เจอใครวันนี้ ยอดโอทีไหม เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
ก็เห็น
เขาเป็นไงเขาสไตล์นะ
ก็มวยไฟเตอร์ครับ
อ๋อ มวยไฟเตอร์นะ เข้าทางเลย เราจะน่าจะสูงกว่าเขามั่ง เราสูงเท่าไหร่
170 ครับ
น้ำหนักของเราปล่อย
57 58
ๆ ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
16 ย่าง 17 ครับ
คุมไหม คุมกี่โล 119
วัด 4 โล
4 โล เป็นคนจังหวัด
นครพนมครับ
บอกแฟนคลับเชียร์แล้วเนาะ เด็กนครพนม
ครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค ขอโชคดีครับ นี่มาสองตัวเมืองลาว ชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับ ผมยอดโอที ส.บุญมีฤทธิ์ครับผม
เมื่อก่อนมีชื่ออะไร
ชื่อยอดโอที เกียรติเทวฤทธิ์ครับ หรือว่าซูเปอร์เล็กมวยไทยครับ
ก็อยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นี่นานยัง เอ้ย ไม่ใช่ ส.บุญมีฤทธิ์เนี่ย
ก็เพิ่งมาอยู่ได้ 2-3 เดือนครับ
เออ ก็เพิ่งเคยเห็นชกอยู่ทางใต้ใช่ไหม
ครับผม
เมืองกรุงนี่ชกกี่ครั้งแล้ว
ก็ประมาณ 4-5 ครั้ง
ชกกองทัพอะไรพวกนี้เหรอ ที่นี่ด้วย
ไม่ ชกราชดำเนิน อ้อมน้อยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
วันนี้ 119 ครับ
เรามาเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
พอดีเลยครับ
ซ้อมกี่วันรอบนี้
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยบู๊ครับผม
บู๊นะ
ครับผม
เพชรเรณูนี่ก็บู๊เหมือนกันนะ
เหมือนกันครับผม
แต่ว่าเตี้ยกว่าเขาอะ
ครับ ไม่เคยได้เปรียบใครอยู่แล้ว
ไม่เคยได้เปรียบนะ น้ำหนักปล่อยๆ เรา
ประมาณ 57 58 ครับ
คุมมากี่โลรอบนี้
ประมาณ 4 โลครับ
ชกมวยมาสักเท่าไหร่ได้
ประมาณ 50 ครับ
50 นะ
ครับผม
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะ นครศรี บอกนครศรีเชียร์กันนะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวนครและแฟนมวยทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอโชคดีนะบ้า